รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
ระยะนี้ประเทศไทยหลายพื้นที่มีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นนะคะ รัฐบาลก็มีความห่วงใยต่อประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมขังบริเวณชุมชนเมืองค่ะ จึงได้เร่งขับเคลื่อนนโยบาย สิบ มาตรการเพื่อรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะมุ่งเน้นการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นรูปธรรมและตรงจุดตั้งแต่ต้นเหตุพร้อมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดตั้งศูนย์บริการจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในลุ่มน้ำมูลที่จังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกที่แม่น้ำบางปะกงจังหวัดระยองค่ะเพื่อรับมือสถานการณ์ในฤดูฝนควบคุมป้องกันและแจ้งเตือนประชาชนซักซ้อมแผนก่อนเผชิญเหตุเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะและลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพร้อมเร่งฟื้นฟูให้กลับสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วค่ะ